ข้าบังคมก้มเกล้าและศิรกา แด่พระดวงวิญญาณเสวยสวรรค์ มิ่งขวัญ ขององค์พระทรงธรรม
สวัสดีครับ ผมนาย Satcha Aoychai นักศึกษาคณะครุศาสตร์
พระนางเจ้าสุนัน
สาขาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ จากตอนที่แล้วเราได้ไปทำความสะอาดที่วัดราชานะครับ
เกียรติพระนาง
ไปล้างห้องน้ำแล้วก็ไปกวาดลานวัดนะครับวันนี้เราก็จะมาบำเพ็ญประโยชน์ในสถานที่ที่ใกล้ตัวเรานะครับ
สุนันทา
นั่นก็คือ
เทิดทูนความดี
แท่นบูชาของสมเด็จแม่เรานะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีอัครมเหสีนะครับ
เพื่อศักดิ์ศรีสุนัน
เราไปทำกันเลยครับ
โอร่มโพธิ์ทอง พระคุณปกป้องเกศา ซึ่งในบุญญา ปารลีจิรกา แหล่งรวมน้ำใจ ที่ยิ่งใหญ่ไพศาล ขอจงยืนนาน สถาบันปัญญาชน เพื่อชาติเพื่ออุดมการณ์ เพื่อวิทยาทานอันพูนผล เพื่อคุณวิชาเชิดค่าคน อุทิศตนเพื่อชาติไทย
ครับหลังจากเราใช้เวลาผ่านไปสักพักนะครับ หลังจากทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าตอนนี้ผลงานของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้สภาพเนินแม่สะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ หลังจากพวกเราใช้เวลา สัก สิบห้า นาทีนะครับทำความสะอาดกันแล้วก็เพื่อนๆก็เริ่มนั่งพักกันแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะไปทำในส่วนอื่นต่อนะครับ ครับตอนนี้ก็เราขึ้นมาที่ห้องหนึ่งสองหกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำการขนเก้าอี้นะครับพอดีป้าเขาขอให้เรามาช่วยขนเก้าอี้เข้ามาในห้องนะครับเราก็จัดห้องใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำงานกันแล้วนะครับ ไปเลยครับ
เป็น แหล่งเกิดการศึกษา
สถาปนา เพียงอุทยานเทพเทวาประกาศตาพงา สถานล้ำค่าภูมิใจ
พวกเรา จงพร้อมถนอม แก้วเจ้าจอมดอกไม้สดใส ผู้นำของวิทยาลัยสุดใจมันหมายสื่อสายสัมพันธ์ สวนสุนันทาก้าวหน้า เพื่อการศึกษาวิชาการอนันต์ สร้างบัณฑิตภูมิปัญญาสร้างศรัทธารวมใจกันจงพร้อมยึดมั่นสุนันทา สวนสุนันทาเป็นสง่า เรื่องชื่อลือชาเพราะความดีเด่น เกียรติขจรระเบิดไกลจิตรวมใจเพียรบำเพ็ญ เป็นแหล่งเกิดการศึกษา
ครับตลอดระยะเวลาที่เรียนมาที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่ไว้บอร์ดของคณะเรานะครับ ก็จะเลอะด้วยหมึกนะครับ วันนี้ก็เป็นผลดีที่เราจะได้มาทำความสะอาดนะครับ วันนี้เราก็จะนำแอลกอฮอล์มาเช็ดมาทำความสะอาดไว้บอร์ดเพื่อการเรียนการสอนจะได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำงานกันแล้วครับ
พวกเรา จงพร้อมถนอม แก้วเจ้าจอมดอกไม้สดใส ผู้นำของวิทยาลัยสุดใจมันหมายสื่อสายสัมพันธ์
ตอนนี้นะครับเราก็ได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับ เราพร้อมทำงานแล้วนะครับ ผมก็จะส่งมอบอุปกรณ์นี้ต่อให้กับเพื่อนที่ชื่อว่าชัชราสักทองนะครับ เขาจะเป็นคนเช็ดกระดานนะครับ
ผ่านสมัย ดวงฤทัยแจ่มจำรัดรัศมี พ้องข้าเหล่าลูกเจ้าจอมเทวี ดวงฤดีเปี่ยมระลึกนึกไฟชม นึกถึงเนินพระนางกลางใจสวน แสนอบอวนกลิ่นบุพานานาสม ปราสาทรักแนบใจรักปักใจชม แสนรื่นรมผูกใจเราแก้วเจ้าจอม สถานศึกษาสั่งสอนวิทย์สิทธิศาสตร์ รื่นวิลาศแหล่งที่สีโอบอ้อม ลาลันทมระรวยรินกลิ่นพยอม แก้วเจ้าจอมเด่นสง่าหน้าพบพาน พระพายช่วยโปรยกลีบบุพาแก้ว สนอแพรวเสียงดนตรีสีประสาน คุณพระจอมปิยเจ้าโปรดประทาน ให้สรานสุขสดชื่นคืนสุนัน คำนึงถึงอดีตการผ่านสมัย ดวงฤทัยแจ่มจำรัดรัศมี ของข้าเหล่าลูกเจ้าจอมเทวี ดวงฤดีเปี่ยมระลึกนึกไปชม นึกถึงเนินพระนางกลางใจสวน แสนอบอวนกลิ่นบุพานานาสม ประสาทรักแนบใจรักปากใจชม แสนรื่นรมผูกใจเราแก้วเจ้าจอม
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ทำงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมานั่งคุยกันถึง การทำงานไปว่าเรามีความรู้สึกยังไงบ้างในการทำงาน ดีใจเสียใจหรือว่าภูมิใจแค่ไหนเดี๋ยวเราลองมาฟังความรู้สึกของเพื่อนแต่ละคนดูนะครับ
เฮ้ยฮัลโหล ก็ <laughs> ก็รู้สึกดีที่ได้มา ขัดกระดาน เพราะว่ากระดานเน่ามาก แต่ว่าเวลาขัดนี่เหม็นมาก ตอนนี้ห้องยังเหม็นอยู่เลย รู้สึกดีมากๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ใช้กระดานสวยๆที่เราทำนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะก็ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ที่เราได้ไปขัดห้องน้ำจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ทำแบบนี้ ถ้าเกิดว่าไม่มีกิจกรรมนี้ก็คงจะไม่ได้ทำอะไรดีแบบนี้ แล้วก็วันนี้ก็ได้ไป ทำความสะอาดเนินแม่ใช่ไหมคะ ซึ่งปกติก็คือไหว้อย่างเดียว ก็ไม่เคยมีใครคิดที่จะไปทำความสะอาด ก็รู้สึกดีค่ะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้แบบว่าทำอะไรเยอะแยะ แต่เราก็ทำด้วยใจแล้วก็โอเคค่ะ ชอบค่ะ
ครับสำหรับผมก็เป็นอะไรที่ภูมิใจนะครับ เพราะว่า ก็เรียนสวนสุนันทามา ปีนี้ก็ปีที่สี่แล้ว ก็ไม่คิดว่า จะได้ไปทำความสะอาด หรือว่าดูแล เนินพระนางเนินแม่ที่เราเคารพนับถือนะครับ แล้วก็ได้มาทำความสะอาดห้องเรียนเพราะว่าปกติก็มีป้าแม่บ้านอยู่แล้ว ก็ไม่คิดว่าจะได้มาทำก็เป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งที่ภูมิใจครับ แล้วก็ดีใจที่ว่าครั้งหนึ่งได้มาทำอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจและภูมิใจในการอาสาครั้งนี้นะคะ ถึงแม้เราไม่จะไม่ได้เดินทางไปไหนไกลๆ ก็ทำใกล้ๆตัวเนี่ยค่ะ เห็นผลดีที่สุดแล้ว ก็อยากให้เพื่อนๆมาช่วยกันรักษามหาลัยของเรานะคะ
เวลาที่เราเรียนนะคะ แล้วเราเห็นกระดานสกปรกอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเวลาเรียนแล้วมันเห็นอะไรไม่ชัดใช่ไหมคะ วันนี้เรามาทำให้กระดานเนี่ยสะอาดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ รู้สึกดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้มาทำงานแบบนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ มีเวลาว่างแล้วไม่รู้ว่าจะมีเวลาว่างแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็มาทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ถือซะว่าเป็น มนุษย์คนหนึ่งที่ทำประโยชน์ให้กับโลกถึงมันจะเป็นสิ่งเล็กๆนะคะ แต่มันก็เป็นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะคะ
วันนี้นะครับเราก็ได้ทำความสะอาดเนินพระนางแล้วครับ แล้วก็ทำความสะอาดกระดานนะครับ ประจำห้องต่างๆ ซึ่งกระดานนะครับจะเลอะหมึกต่างๆ แล้วก็เลอะพวกเทปกาวนะครับ จะเป็นปัญหาสำหรับการสอนเป็นอย่างมากนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็เลยใช้น้ำมันสดนะครับขัดกระดานสะอาดเลยครับ ก็ พวกเราอยากฝากว่าการมีจิตสาธารณะนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถทำความดีได้ครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆต่อไปนะครับสู้ๆครับ ผลงาน
หอมหอมริน ประทินรื่นชื่นชวนหอม